ภาพรวมผลการปฏิบัติงานของพลตำรวจโทยรรยงเวชโอสถขณะดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ตลอดห้วงระยะเวลาสามปีที่พลตำรวจโทยรรยงเวชโอสถดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ท่านได้อุทิศตนเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และท่านดำรงตนไว้ซึ่งเกียรติยศศักดิ์ศรีในฐานะผู้พิทักษ์สันติราษฎร์มาโดยตลอดเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชนอันเกิดประโยชน์สูงสุดแก่หน่วยงานจนเป็นที่ประจักษ์รวมถึงการดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาการพัฒนาองค์กรและอื่นๆอีกมากมายจึงสามารถสรุปผลงานพอสังเขปได้ดังนี้ มิติด้านบุคลากรจำแนกเป็น การเพิ่มศักยภาพ ส่งเสริมผลักดันพัฒนางานสืบสวนด้วยโครงการอบรมเพิ่มสมรรถนะการปฏิบัติงานสืบสวนของตำรวจภูธรภาคสี่ซึ่งเป็นโครงการอบรมที่เป็นสากลได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงาน ไอ เอ็น แอล จากสหรัฐอเมริกาเพื่อให้ข้าราชการตำรวจสายงานสืบสวนเข้ารับการอบรมทั้ง สิบสอง จังหวัดจัดมาแล้ว ห้า รุ่นรวมผู้เข้าอบรมจำนวน สี่ร้อยหกสิบเจ็ด คนพัฒนาทักษะองค์ความรู้ด้านงานป้องกันปราบปรามด้วยการจัดให้มีการฝึกยุทธวิธีในการระงับเหตุทุกรูปแบบโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้โล่การใช้ปืน taser gun การใช้ไม้งามและอื่นๆเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและเกิดความปลอดภัยสูงสุดแก่ผู้ปฏิบัติงานเสริมสร้างชุดปฏิบัติการจู่โจมพิเศษหรือสวาทให้มีประจำทุกจังหวัดด้วยการจัดให้มีโครงการฝึกอบรมเตรียมความพร้อมการปฏิบัติของชุดปฏิบัติการพิเศษกองกำกับการสืบสวนและการแข่งขันสวาทชาเลนจ์ของตำรวจภูธรภาคสี่สำหรับการระงับยับยั้งเหตุและคลี่คลายทุกสถานการณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การส่งเสริมบุคลิกภาพและความสามัคคีของหมู่คณะการจัดให้มีโครงการ Police Family ที่มุ่งเน้นการปรับบุคลิกภาพและให้โอกาสมากกว่าการลงโทษให้แก่ข้าราชการตำรวจที่หย่อนยานสมรรถนะให้สามารถกลับมาปฏิบัติหน้าที่และใช้ชีวิตอยู่ได้โดยไม่เป็นภาระของญาติและครอบครัวการสนับสนุนนักกีฬาให้เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาโดยตลอดทั้งเรื่องของงบประมาณการยกย่องเชิดชูเกียรตินักกีฬาที่สร้างชื่อเสียงให้แก่หน่วยงานรวมถึงสนับสนุนกีฬาภายในของตำรวจภูธรภาคสี่ด้วยเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงและความสามัคคีของหมู่คณะ การดูแลสวัสดิการ การจัดให้มีโครงการสัมมนาแนวทางในการแก้ไขปัญหาหนี้สินข้าราชการตำรวจและลูกจ้างประจำในสังกัดตำรวจภูธรภาคสี่โดยวางรากฐานให้ทุกหน่วยในสังกัดที่มีสหกรณ์ออมทรัพย์ดำเนินการช่วยเหลือบริหารจัดการสภาพหนี้ให้ข้าราชการตำรวจมีเงินคงเหลือไว้ใช้และให้เพียงพอต่อการดูแลตนเองและครอบครัวเป็นสำคัญซึ่งดำเนินการประสบความสำเร็จไปแล้ว หนึ่ง พันแปดร้อยสามสิบเอ็ด ราย เป็นเงินมูลค่า สามพันสองร้อย กว่าล้านบาท และอยู่ในระหว่างการแก้ไขปัญหา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ราย เป็นมูลค่าประมาณ ห้าร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาท ในภาวะการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นั้น ได้จัดทำประกันภัยแบบกลุ่ม กรณีมีการเจ็บป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า ให้แก่ข้าราชการตำรวจในสังกัด จำนวน แปดพันสี่ร้อยแปดสิบสอง คน มูลค่า แปดล้านหกแสนสองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ บาท ซึ่งในช่วงเวลานั้นได้มีข้าราชการตำรวจที่มีอาการป่วยจำนวน เจ็ดสิบสาม ราย และรวมได้รับค่าสินไหมทดแทน มูลค่า สิบสี่ล้านหกแสนบาท สำหรับการช่วยเหลือข้าราชการตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ นอกเหนือจากกองทุนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ก็ได้มีกองทุนพลตำรวจโทยรรยงเวชโอสถ เพื่อเยียวยาช่วยเหลือข้าราชการตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่อีกด้วย การตรวจเยี่ยมสถานีตำรวจในสังกัดในแต่ละครั้ง ได้จัดให้มีการมอบของบำรุงขวัญให้แก่ข้าราชการตำรวจ อาทิ วัสดุอุปกรณ์สำหรับปฏิบัติหน้าที่ ข้าวสารอาหารแห้งต่างๆ และงบประมาณในการสนับสนุนโครงการครัวโรงพัก รวมถึงการมอบทุนการศึกษาให้แก่บุตรข้าราชการตำรวจที่เรียนดีและขาดแคลนทุนทรัพย์อีกด้วย การส่งเสริมข้าราชการตำรวจที่ช่วยเหลือและสร้างความประทับใจให้แก่ประชาชน ด้วยการดำเนินโครงการทำดีมีคนเห็น มอบเกียรติบัตรมอบรางวัล เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ข้าราชการตำรวจประพฤติดีประพฤติชอบ เหมาะสมกับการเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ การมอบอุปกรณ์เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในการระงับเหตุ โดยได้มอบชุดอุปกรณ์ไม้งามให้ทุกสถานีตำรวจสำหรับการระงับยับยั้งอันตรายอันเกิดจากบุคคลคลุ้มคลั่ง หรือประยุกต์ใช้ในการจับกุมควบคุมตัวผู้ก่อเหตุ มิติด้านการปฏิบัติงานและการปฏิบัติภารกิจ การดำเนินโครงการนาคาพิทักษ์รักประชา เพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดจากผู้ป่วยจิตเวชก่อเหตุที่อาจกระทบต่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ซึ่งเป็นผลงานที่โดดเด่นเป็นที่ประจักษ์และเกิดประโยชน์ต่อประชาชนโดยตรง ด้วยการบูรณาการเฝ้าติดตาม บริหารจัดการทุกรูปแบบ เพื่อแก้ไขปัญหาผู้ป่วยจิตเวชให้เข้าสู่กระบวนการสาธารณสุข เพื่อให้สามารถกลับมาดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้ โดยไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อประชาชน สืบเนื่องจากการดำเนินโครงการนาคาพิทักษ์รักประชา ส่งผลให้ตำรวจภูธรภาคสี่ได้รับการยกย่องและได้รับรางวัลจากสำนักคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมถึงได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณอันดับหนึ่งจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในด้านการป้องกันภัยยาเสพติดดีเด่น และด้านศูนย์อำนวยการป้องกันปราบปรามยาเสพติดดีเด่นอีกด้วย การสนับสนุนผลักดันให้มีการนำเทคโนโลยีที่สะดวกและทันสมัยมาใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ เช่นโปรแกรมนาคา เอ เอ็ม ไอ ที่ใช้สำหรับสืบค้นฐานข้อมูลบุคคลที่ละเอียดที่สุด แพลตฟอร์ม Pineapple ในการเรียกดูและบันทึกข้อมูลจากกล้องวงจรปิดทุกชนิดในภาคอีสานตอนบน และอื่นๆอีก เพื่อสนับสนุนภารกิจตำรวจในแต่ละพื้นที่ให้ได้ใช้งานเกิดความสะดวก รวดเร็วทันต่อเหตุการณ์และมีประสิทธิภาพ งานป้องกันปราบปราม มุ่งเน้นการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทุกประเภท โดยเฉพาะอาชญากรรมที่ส่งผลกระทบโดยตรง ต่อความปลอดภัยในชีวิต ร่างกาย และทรัพย์สินของประชาชน เช่นการระดมกวาดล้างจับกุมคดีความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืน เครื่องกระสุนปืน และวัตถุระเบิด จนเป็นที่ประจักษ์ต่อประชาชนและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งได้รับโล่รางวัลการป้องกันปราบปรามดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มิติด้านการพัฒนาหน่วยงาน จำแนกเป็น การปรับปรุงอาคารสถานที่ การให้ความสำคัญต่อภาพลักษณ์ของหน่วยงาน โดยการพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ ตำรวจภูธรภาคสี่ การเทพื้นลาดยาง ลานพรมพิทักษ์ และพื้นผิวถนนโดยรอบ การปรับปรุงสถานที่จอดรถ การปรับภูมิทัศน์จัดสวนให้สวยงาม และการทาสีตัวอาคารให้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้น การก่อสร้างอาคารบ้านพักข้าราชการตำรวจ บ้านพักรองผู้บัญชาการ และบ้านพักผู้บังคับการ ให้มีความสวยงามโดดเด่นเป็นสง่ารวมถึงการส่งเสริมผลักดันสนับสนุนการดำเนินโครงการประกวดบ้านพักข้าราชการ เพื่อให้ข้าราชการตำรวจมีบ้านพักที่เหมาะสม สวยงาม สมเกียรติภูมิของการเป็นข้าราชการตำรวจ การพัฒนาและจัดสร้าง การปรับปรุงบูรณะและพัฒนาภูมิทัศน์ อนุสรณ์แห่งความเสียสละ หรืออนุสรณ์จ่าดำ ให้มีความแข็งแรงสวยงาม และเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ในการประกอบพิธีต่างๆ ในวันสำคัญทางตำรวจของตำรวจภูธรภาคสี่การจัดสร้างอนุสาวรีย์ผู้พิทักษ์รับใช้ประชาชน ประติมากรรมชั้นครูที่มีไว้เพื่อปลูกจิตสำนึกของการเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ตั้งโดดเด่นเป็นสง่า ด้านหน้าอาคารตำรวจภูธรภาคสี่ และเป็นการสะท้อนภาพลักษณ์ให้ประชาชนได้เห็นถึงหน้าที่ภารกิจของข้าราชการตำรวจในการพิทักษ์รับใช้ประชาชนที่ประสบภัยประดุจญาติมิตรนั่นเอง และนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่ได้หยิบยกมาบางส่วน ยังมีผลงานการปฏิบัติหน้าที่และภารกิจอีกมากมายในทุกๆด้านทุกมิติที่พลตำรวจโทยรรยงเวชโอสถได้ดำเนินการให้แก่ประเทศชาติบ้านเมือง รวมถึงประชาชนและข้าราชการตำรวจ ภายใต้หัวโขนตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ คุณงามความดีจะอยู่คงคู่และคงทนสืบไป ผลงานที่ฝากไว้ขอให้เป็นแนวทางให้แก่ข้าราชการตำรวจ จงมีความตั้งมั่น ตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่ให้มีอุดมการณ์แน่วแน่และมั่นคง จงอุทิศตนเพื่อประชาชนและประเทศชาติสืบไป ใฝ่คุณธรรมเชื่อมั่นศรัทธาเป็นที่พึ่งพาของประชาชน พลตำรวจโทยรรยงเวชโอสถ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่